ดีจ้า ทุกคน วันนี้จะพามาเก็บผักบุ้ง มันเป็นผักบุ้ง จีน ล่องนิด พักล่องแล้วให้เขามาไถแล้วแหละ แล้วคราวนี้เหมือนคล้ายๆกับว่ามันมันเกิดเองอีก เห็นยอดมันอวบ ยอดมันใหญ่ ยอดมันใหญ่ เท่านิ้วก้อยเนี่ย กะว่าวันนี้จะเอาไปแกงเทโพ เนี่ย เนี่ยจ้ะ แต่เป็นผักบุ้งจีนนะ นี่ทิ้งแล้วแหละ นี่ก็รอเขามาไถเพราะว่าคนที่ไถน่ะ เขายังไม่ว่าง ก็เลยกะว่า จะเอาไปแกงเทโพ ทีแรกให้เขาไถเอาไว้แล้ว ฝนมันตกไงฝนมันตกอยู่สามสี่วัน แล้วคราวนี้เหมือนมันได้น้ำ ยอดใจ แล้วนี่เดินลงมาเนี่ยดึง ดึงไอ้ขาวๆน่ะออกจากอันเนี้ย จะม้วนไว้ ก็เลยมาเห็นนะเออยอดมันอวบดีแฮะ ก็เลยนึกเมนูขึ้นมาได้ ยอดกำลังแกงเทโพเลย เพราะว่าทางนี้มันหาผักบุ้งแก้วกินยาก มันไม่มี ถ้ามีก็น้อย นี่เรามาเก็บไว้บ้างแล้วแหละ กองอยู่นั่นอะ เราก็เลือกเอาแต่ อ่อนๆสวยๆ เดี๋ยวเราก็ไปลิเอาใบออก ปลอดสารค่ะ เพราะผักของนี้ไม่ได้ฉีดยานะ ถอนขายก็ไม่ไม่ ไม่ฉีดยาไม่ใส่ปุ๋ย ใช้ปุ๋ยคอก วางไว้ตรงนี้ก่อน กะว่าจะแกงเทโพกินสักหม้อ มาอยู่สกล กินอาหารพื้นเมืองกับเขาก็ได้อยู่เป็นบางอย่าง ภาพนิ่งไหมเอ่ย บางอย่างเรากินเป็นเราก็กิน บางอย่างกินไม่เป็นแล้วก็ ถ้ามันกินได้เราก็กิน แต่ส่วนใหญ่ นี่จะทำอาหารกินเอง อย่างแกงเทโพ แกงส้ม แกงมัสมั่น แกงเลียง มีวิชาติดตัวสักอย่างกลัวอดได้ไง อยากกินแต่หมูชะมวง แกงหมูชะมวง